นะ คือหนูอะเคยเห็นหอยกาบที่เป็นเหมือนที่เขาจะไปงมกันในน้ำอะพี่ แต่เหมือนตัวเขาจะไม่อ้วนแบบนี้เนาะ
ใช่มันคนละ อันนี้มันจะอูมใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นแบน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่คืออันเนี้ยตัวเหมือนเขาจะอ้วนๆนะคะ แล้วก็เหมือนแป้นๆกลมๆสั้นๆเนาะ แล้วเปลือกก็ด
ไอ้ที่หอยกับกี้นะมันไม่ค่อยขึ้นมาลำห้วยมันจะอยู่น้ำมูลมากกว่า
ำ
นี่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 อยู่ตรงนี้
ไหนคะ โอ้นี่ นี่ หอยอีหมูเหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้
ใช่
จริงๆต้องสังเกตดีๆนะหนูว่าคือสีเขาแบบค่อนข้างกลืนกับดินกลืนกับใบไม้แห้งนะคะ
ใช่ ใช่
คือเขาจะออกเหมือนดำๆน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็มีเหมือนดินติดอยู่อะนอกจากหอยอีหมูอย่างนี้แล้วก็มีหอยอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ หอยขม
หอยขมเหรอ นี่ปะคะนี่ปะคะ
ใช่หอยแบบเนี้ยมันจะอยู่แบบในสระที่มีน้ำลดลงแล้วมันแห้งเขาไปขัวได้หรือว่าในนาที่ว่า
ค่ะ
เขามันมีหอยตามธรรมชาตินะ
แต่ว่าถ้าเป็นหอยกาบนี้ก็จะอยู่ในห้วย
ใช่มันจะอยู่แบบน้ำไหล
อ๋อ หอยกาบอยู่น้ำไหล แต่ว่าถ้าเป็นหอยขมแบบนี้ก็จะอยู่น้ำนิ่งๆนี่เหรอคะ
ใช่ ใช่
มีจุดสังเกตไหมคะพี่หน่อย
มีจุดสังเกตแล้วมันจะขูดไปเรื่อยๆใช้ความพยายาม
ขุดไปเรื่อยๆเลยเหรอ
คือเรารู้ว่าที่นี่มันมีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาแล้วก็ขูดไปเรื่อย
ค่ะ แต่หนูมาครั้งแรกเลยจะเจอไหมเนี่ย อ่ะ สุ่มด้วยสัญชาตญาณบ้าง คนนี้คือแบบ
นี่ไง
โอ้เจออีกแล้ว เฮ้ย อันนี้คือกาบกี้ปะคะ
ใช่
นี่อันนี้หอยกาบกี้นะคะ เจออีกตัวหนึ่งแล้ว เป็นหอยกาบเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าหน้าตาเขาไม่เหมือนกันเลยนะคะ คือหอยอีหมูที่จะเจอเยอะเนี่ยเขาจะอ้วนกว่า ตัวเขาออกจะแป้นๆกลมๆเนาะ แล้วก็มีความอวบ แต่ว่าหอยกาบกี้เนี่ยเขาจะเหมือนตัวเรียวๆยาวๆค่ะ เหมือนตัวเขาจะผอมกว่าหน่อยนึง อมเหลืองๆหน่อยเนาะ
ใสกว่าเนาะ
ใสกว่า ใช่ อมเหลืองๆ แต่ว่าหอยอีหมูเนี่ยเขาจะเป็นแบบดำๆน้ำตาลน้ำตาลเลย หอยอีหมูเป็นหอยกาบน้ำจืดชนิดหนึ่งเหมือนกับหอยกาบกี้นี่แหละค่ะ แต่ว่าลักษณะภายนอกเนี่ยจะแตกต่างกันชัดเจน หอยอีหมูจะมีเปลือกที่หนากว่า แล้วก็มีสีดำค่ะ เป็นหอยที่พบได้ตามแม่น้ำแล้วก็ห้วยสาขาของแม่น้ำใหญ่ ซึ่งในช่วงฤดูแล้งแบบนี้นะคะ ทั้งหอยกาบหอยขม รวมถึงสัตว์อื่นๆนะคะ เขาก็จะมุดตัวไปฝังอยู่ในดินหรือว่าซอกหิน เพื่อเอาตัวรอดในช่วงภาวะขาดแคลนอาหาร ทั้งในฤดูหนาวแล้วก็หน้าแล้งค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าการจำศีลนี่แหละค่ะ ซึ่งในช่วงก่อนถึงฤดูจำศีลนี้นะคะ สัตว์เหล่านี้ก็จะกินทั้งน้ำแล้วก็อาหารอย่างเต็มที่เพื่อสะสมพลังงานเอาไว้ใช้ตอนจำศีลค่ะทำให้หอยตัวไหนที่มุดลงดินไม่ทันแล้วก็โผล่ขึ้นมาเหนือดินแบบนี้นะคะ จะยังสามารถทนแล้งทนแดดได้นานเป็นเดือนๆเลยค่ะ คือตอนเนี้ยจุดตรงเนี้ยเขาบอกว่าหอยน้อยเพราะว่าชาวบ้านขุดไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันไปขุดหอยอีกที่หนึ่ง ไปจ้า ดินตรงเนี้ยที่